ช่วง Singha World of Speed เดินหน้าสนับสนุนวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยระดับเยาวชนอย่างต่อเนื่องสำหรับสิงห์คอร์ปอเรชั่นที่มีส่วนผลักดันนักแข่งไทย ไปสู่การแข่งขันรถสูตรชิงแชมป์โลกได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดประกาศโปรแกรมการแข่งขัน SinghaKart Cup สองพันยี่สิบหก การแข่งขันรถคาร์ทสำหรับเยาวชนไทยที่จัดต่อเนื่องมากว่า สิบเอ็ด ปี โดยในปี สองพันยี่สิบหก SinghaKart Cup จะเปิดฉากรอบเทรนนิ่งในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม จากนั้นจะเข้าสู่สนามที่ หนึ่ง วันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม และสนามที่ สอง ซึ่งเป็นสนามตัดสินแชมป์วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน โดยก่อนหน้าการแข่งขันรอบเทรนนิ่ง จะมีการประกาศวันเพื่อให้นักแข่งเยาวชนเข้ามาขับรถคาร์ทเพื่อทดสอบเวลา และเฟ้นหานักขับตัวจริงเข้าสู่รอบเทรนนิ่งอีกครั้ง โดย SinghaKart Cup จะยังคงแบ่งนักแข่งออกเป็น สอง รุ่น เริ่มจาก Rookie A อายุ เก้าถึงสิบ ปี และ Rookie B อายุ เจ็ดถึงแปด ปี ภายใต้การดูแลโดยทีมงานระดับนักแข่งอาชีพ นำโดยตินศรีไตร คาร์โลแฟนแดม และนรรัตน์อภิวาท ซึ่งผู้ชนะจะยังมีโอกาสต่อยอดเข้าสู่การแข่งขัน Rock Cup Thailand ซึ่งเป็นรายการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไป ติดตามความเคลื่อนไหวโครงการ SinghaKart Cup สองพันยี่สิบหก ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท SinghaKart Cup ดอท คอม และแฟนเพจ Singha Kart Cup Academy